สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อ มื้อนี้กะสไตล์ <laughs> ตื่นเต้นพี่น้องบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ สไตล์กะ สิเอาเงินมาสะพายแม่ก็พอเนาะพี่น้อง เงินอ้าย อ้ายใจดีฝากมาให้เนาะ ฝากมาให้สไตล์นี่แหละ สไตล์ก็ได้บ่า สิสะพายอีพ่อกับอีแม่เนาะอ้ายเพิ่นฝากมาให้ซื้อหันซื้อนี่เนาะ อ้ายจาก จาก ต่างประเทศเนาะ ฝากมาให้สไตล์ซื้อหันซื้อนี่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องแต่ว่าสไตล์กะสิเอามาสะใภ้พ่อกับแม่เนาะคนละห้าแสนเนาะ กะ สไตล์ตื่นเต้นพี่น้อง คืนแน่บ่เคยสะใภ้จักเทื่อสิเอามาสะใภ้เพิ่นเนาะ เพราะว่า สไตล์กะ ตอนสไตล์ <laughs> เออตอนสไตล์ไปเขาโรงเรียนตอนยังหน่อยก็มีแต่ขอพ่อกับแม่เนี่ยพี่น้อง ก็บ่ได้เอามาแต่ไสหรอกก็แต่ว่า ยามมีเนาะก็สิตอบแทนบุญคุณเพิ่นเนาะ สิเอามาให้ เอามาเซอร์ไพรส์ <laughs> เอ้ยเขินเด้ มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเงินเนาะห้าแสนกีบ สไตล์สิเอามาเซอร์ไพรส์แม่ก่อนเพราะว่าพ่อสไตล์ไปหางูอะเนาะ เดี๋ยว แม่เฮ็ดจัง
สิได้เอา
ละเอียด ละเอียงแม่ แม่เอาบ่เกิน
เอาเด้อกันไหน
จะว่าคนมีอยู่บ่จ๊ะวะ
จักแล้วเว้ย
เอาบ่ได้
เอาแต่ว่า
เอาสไลด์
ให้เท่าไรก็เอาแหละแห่งว่ามีเงินซื้อกิน
เอา
เออ มา
หาแสนได้ดิ
เออ
ดีใจบ่
ดีใจเลย นี่ได้ได้เด้อลูกสาวตายให้
อันนั้นนะคะเงินอายฝากมาให้
เออขอบใจหลาย
เงินอาย อายหักสไตล์แล้วฝากมาให้สไตล์นี่แหละสไตล์ก็ได้ปะ สิเอาไปอีพ่อก็อีเมบ่ขึ้นนะพี่น้อง หาแสนถึงบ่แม่ครับเบิ่ง
ๆเออ
ดีใจบ่แม่
ดีใจ
เอาหอมแก้มเพิ่นได้ติบาทหนึง โอ้ยคือเด้ยังแต่ว่าถ่ายอีพ่อนะพี่น้องอีพ่อกับบ่ทันได้มาแต่หาควายคือกันถามเบิ่งว่าเราสิหอมแก้มจะตายดูบ่เนาะอีแม่นี่หอมเอาหอมอีกว่าบาทหนึงมา มาหอมอีกบาทหนึงนี่ได้เงินน่ะเอา
อ่ะ อืม
น่า ถามเบิ่งอีพ่อเนาะพี่น้อง หลังจากสะพายอีแม่แล้วเนาะพี่น้องกะอีพ่อเรามาแต่หาควายเด้อเนาะ โอ้ย นี่พี่น้อง หาแสนกีบคือกันเนาะสิสะพายอีพ่อ ถามมาก่อนพี่น้องเดียว เช้าตายกับ เคยนะนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเว้าจะได้ เดี๋ยวสไตล์ <laughs> กับอีพอพี่น้อง พ่อ สบายดีเด้อ
สบายดีลูก <laughs> เออพอสบายดี
สบายดีเด้อ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง กินข้าวแล้วบ่
พอกินข้าวแล้วเด้บางอย่างมาหาควาย
มาท้ากล้วยว่ากินข้าวกับหยัง
หาควายก็บ่เห็นสับควายมันอันนั้น
กินข้าวกับหยัง
เล่นกับป้าโอ้กินข้าวกับต้มใส่หมู
ไผซื้อมาข่อยบ่
เออนางตายเพิ่นซื้อมาแต่เมืองคง
จับเสื้อมาใส่แต่เสือตัวเดียว
อ้าว เสือมาแต่หาควายเลยนี่ส่งก็มาแต่หาควายนี่มีแต่มักยานี่
<laughs> เออ โอ้ยกินข้าวแล้วนะน้องพี่น้อง
<coughs> เขาแล้วแล้ว
อีเมียแล้วก็จักแล้วนะอีเมียแล้วก็ยิ้มเปื่อยเปื่อย เดี๋ยวว่าคนมาตายคลิปอีหยังมื้อนี้ อะ
ได้ก็แล้วเลยเนาะ
เออ
<laughs> จะว่าคนมาตายคลิปอีหยังมื้อนี้
ไปสิหูเฮ้ย
<laughs>
ก็ว่าถ่ายคลิปพ่อว่านี่ก็ได้กินขนม เอฟ ซี ไปฝากมา
บ่
พ่อก็ได้กินแล้วเออ
เออใจยังแน่บ่จากมา
<laughs> บ่จักจ้ะแม่จักอยู่นะพี่น้องมีแต่เฉพาะว่าจักก็
เอฟซีฝากมาเอฟซีทางประเทศไทยฝากมาให้นางตาย
พ่อก็บ่จากล่ะ
พ่อก็โอ้ยสุดใจแหละพอดีใจเลยได้กินขนมฮะ
<laughs>
พ่อก็สุดใจแล้ว
ยังกีบแขวเอาว่าพอเงิน
ว้าย
หายแล้วเนาะ
<laughs>
ยังว่า
เอาบ่ด่ะ
หายแล้วเด้อ
เออกันให้ก็เอาเลยเฮ้ยซื้อยากิน
จะว่าคนมีอยู่ว่าจะว่า
แล้ว
จะว่า
พอจะไปสุขสลามื้ออื่นนี่
ไปสุสระอีหยังอีล่ะ
ไปนี่แหละไป มันออกเหาะในท้องนี่แหละคือเก่านี่แหละ
เอาอีล่ะ
ยากินพอก็เบิดแหละ
โอ้ย
ยากินก็เบิดแล้วมื้ออื่นพอสิไปแต่เช้า
จะอยากได้บ่ได้เงิน
เออ เงินอิหยังแหละ <laughs> ไปจังได
<laughs> บ่
เออ
อยากได้บ่ล่ะ
โอ้ก็อยากได้แหละเงินเว้ย พอหาบ่ได้ก็อยากได้เงิน
<laughs>
พอหาบ่ได้
จะว่าคนมีอีกบ่
เออ
จะว่า <laughs> ขอยจะเอาเงินในเจ้าได้มื้อนี้ ขอให้อีแม่ล่ะ <laughs> จะจะเชื่ออยู่บ่ล่ะ
เงินอิหยังแล้ว จักแล้วไปสิเชื่อ
เอ้า
เจ้าจะเอาเงินมาใช้ดู
<laughs> หวย ว่าก็มีอยู่หั่นแหละ
บ่
เออ บ่ได้กะจักแล้วเนาะพี่น้องยิ้มเป้ย <laughs> กินข้าวเถอะแม่
กินละ
กินกับหยัง
กับต้มใส่หมู
เอามาแต่ไส
จะซื้อมาแต่คงกันแหล้ว จักจะไปยังแล้วบ่จากไปซื้อใส่หมูจะว่า
<laughs> ยิ้ม บ่ สบายดีเกาะเน็ตดิ
สบายดี
ถามอันนี้สิเอาว่าละเงินค่ะ
ว้าย ไผสิบ่อยากได้เงินเลย
ไปก็เลยเนาะ
เออ
รับตาเบิ่งเอามืองุมตาเบิ่งน่ะ
ใครจะไปเงินตายอยู่ไหน
จะเชื่อป่ะพ่อจะว่าขอชีวิตบ่เงี้ย
จักแหละเฮ้ย แต่ก่อนพ่อคือบ่ได้เอาเงินให้ลูกมีแต่ อันมีแต่พ่อเอาเงินให้ลูกลูกบ่ได้เอาเงินให้พ่อหว่า พัดแต่กูเกิดมากูก็บ่ได้เคยเห็น ว่าพัดแต่เจ้าเกิดมาก็บ่เห็นแต่เจ้าว่าจะเอาเงินให้พ่อหว่า
เฮ้เฮ้ เอ้ย
บัดนี้เจ้าทำไมว่าแปลกแท้ลูก
โอ้ย
เจ้าว่าจะเอาเงินให้พ่อ
โอ้ยเอามาจับกล่องกันเนี่ยเบิร์ก
เอ้
เชื่อป่ะพ่อ เชื่อป่ะ
เออลูกว่าเสื้อพ่อก็เสื้อแล้วเนาะ เสียจะได้เฮ้ย
ใจได้ทำใจโตไง
ไก่ตัวนี้ก็บ่นอนจักเทื่อน
เอา
ไก่ก็บ่นอน
พ่อ คนหายจะใส่หาแสนเด้อ
เงินจะเอามาแต่ไสลูก
เออเงินอ้ายอ้ายหักเอาหายให้แหละ แล้วมาให้ข่อยข่อยก็ได้มาสัมผัสจากกับอีแม่
โอ้
ดีใจอยู่บ่หาแสน
เออพ่อก็ดีใจแล้วลูก
อีแม่ต้องหอมแกะหมดแล้วจะหอมแกะหมดเลยติ
มา
เออ
พอดีใจแล้วพอตื่นเต้นแล้ว
ขอบใจอ้ายเพิ่นเด้ออ้ายใจดีเนาะ
พอได้เงินแล้ว
หอมแกะหมดเลยติอีแม่ยังหอมเลย
โอ้
เอา เอา
เอาเอาลูกเอาเอาเจ้าอยู่ดีแม่เด้อลูก เอา เจ้าอยู่ดีแม่ลูก สร้างลูกพุกขึ้นเด้อลูกเด้อเจ้าอยู่ดีแม่อายุมั่นขวัญยืน
โอ้ยเขินดิ มาแม่มาพี่ มาพี่ที่แม่ มาพี่
อืม
ที่แม่ก็ไล่เดี๋ยวนะหาแชทนะ
ขอเอ็ดเจ็ดพรรษาพอได้ลูกเอ้ยเงินคำลำแก้ว
เสือ
ได้เสียง ดีใจป่ะแม่
ดีใจ
พอจะเอาซื้อยากินแหน่ ได้เงินสี่ห้าแสน
โอ้ยนะพี่น้องคนก็บ่เคยสะพายจักเถื่อนะคนก็ตื่นเต้นคือกันนะพี่น้อง
เออ เพิ่นว่าอ้ายคนใจบุญเอาให้เงิน
อืม อายคนใจบุญเนาะ
ฝากมาให้เพิ่นเพิ่นมาสะใภ้พ่อสะใภ้แม่
เอาให้ตาตายเนาะพี่น้อง ก็ขอบใจอายเพิ่นได้หลายเด้อที่
สาธุให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน
อันนั้นที่อีตนขอบคุณสตาย
เออผู้เจ้าของเงินเจ้าของคำขอให้มีอายุมั่นยืน ร้อยเอ็ดเจ็ดพรรษาพู้นแหละ
สาธุ
อืม
อายจากต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาให้สตาย
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยสาธุอืม เงินเพิ่นฝากมาให้นางตายนางตายเอามาสะใภ้พ่อ
เอามาสัมผัสอีพ่อกับอีแม่เนาะ
เงินดอยหนึ่ง
พอดีใจหลายเลยภูมิใจหลายแล้ว
เงินดอยหนึ่ง
อืม
แม่นเดี๋ยวหันสไตล์กับใบเซเองเนาะพี่น้อง
โอ้คนใจบุญ
อันนั้น ข่อยบ่เคยสะพายจักเทื่อนะพี่น้อง
ให้อายุมั่นขวัญยืน
ครั้งแรกเนาะ
อืม
สไตล์ก็ตื่นเต้นเนาะบ่เคย
สาธุสาธุ นางตายก็บ่เคยเอาเงินสะใภ้พ่อจักเทื่อ
บ่เคยสะพายแนวจักเทื่อพี่น้อง
พ่อก็บ่เคยได้จับเงินจังซี่จักเทื่อ
แต่ละเทื่อสไตล์พี่แต่คอนพ่อนะแม่เนาะบัดนี้สไตล์ก็แบบว่า
เออ บัดนี้นางตายก็เอาให้พ่อ
มีมือนี่จังได๋เนาะพี่น้องก็
เออ
ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะก็สไตล์ก็ดีใจได้นะพี่น้อง
เออ เป็นเงินลาวห้าแสนกีบ
เป็นเงินทะ
ห้าแสนกีบเด้อนี่
เงินร้อยหนึ่งอะบ่
เออ
ร้อยหนึ่งกับ
หน่อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็ล้านหนึ่งเฮ้ย
ล้านหนึ่ง
แม่ก็พอพละหาแสน
ร้อยห้ากับล้านห้าแสนเนาะพี่น้อง
เออ
ขอบใจอ้ายเพิ่นได้หลายเด้อที่ฝากเงินใหม่สไตล์เนาะ ฝากมาให้สไตล์
สาธุ
ซื้อกินซื้ออย่างนี่แหละพี่น้องแต่บาสไตล์กะ
ให้อายุมันขวัญยืนให้ร่ำรวยร่ำรวยสร้างลูกพุกขึ้น
เอามาให้พ่อกับแม่เนาะ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะสไตล์ก็ดีใจร้ายเนาะพี่น้อง
เออ พอได้เออ
ซื้อปุ๋ยใส่กะ
พอจะเอาไปซื้อปุ๋ย
ซื้อพุ้ย ซื้อพุ้ยเนาะ
เงินพอกับเงินแม่ในร่วมจะเอาไปซื้อปุ๋ยมาใส่ก้าหน้านี่แหละ
ซื้อพุ้ยมาใส่กะบ่
เออ
ดีใจบ่แม่
พอจะไปซื้อปุ๋ยเรือที่นั่นก็พอจะเอาไปรักษาพอยังเจ็บกระเพาะอยู่
มันเป็นกระเพาะ
ซื้อยามากิน
ไปกวดห้องหมอเพื่อว่ากระเพาะกระเพาะลำไส้
<laughs>
มื้ออื่นพอจะไปสุขศาลาได้ไปกวดห้องหมอมื้ออื่น
ดีใจบ่
ดีใจหลายแหละ
<laughs>
หากบ่ได้เสียเงินเสียคำดอกเพราะว่า
มาเชียจะได้เอายามากิน
พยาธิคู่มือนี่เสียกับหลายเสียแต่ เล็กๆน้อยๆ
มาจากนี้จะสิเอาไปใช้ค่ะ
พยาธิโควิดนี่เพิ่นแก้ไขเลยภาครัฐเพิ่น
ซื้อหม
พอสิเอาไปใช้สินี่
ูเออซื้อหมู
เออ ซื้อน้ำมันรถจักรไปเลยขี่ไปคนเลย
<laughs> โอ้
ค่ากินค่ายากนี่แหละ
ซื้อปุ๋ย
ยาบ่ได้ซื้อดอกยาภาครัฐเพิ่น
ซื้อน้ำมันไทยหน้าแน่
โอ้
ช่วย ซื้อน้ำมันไถนาแล โควิดเด้เพิ่นนโยบายภาครัฐเพิ่น
กะ ขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อที่
เออ บ่ได้เสียเงินเสียคำดอกไปกวดไปอันนั้นก็บ่ได้เสีย
ที่ฮักสไตล์เนาะฮักสไตล์ฮักครอบครัวสไตล์กะ
เพิ่นช่วยภาครัฐเพิ่น
ขอบใจได้หลายเด้อ
บ่ได้วุ่นกันตึง
ที่ ติดตามสไตล์มาตลอดเนาะ
อืม
กะขอบใจได้หลาย
พอเจ็บกระเพาะนี่ก็ไปสองเทื่อล่ะ เสียแต่ค่ากินค่ายา
กะคลิปสไตล์กะดีใจร้ายเนาะพี่น้อง
พอดีใจร้ายแหละ
ถึง หนึ่งหมื่นซับแล้วเนาะ กะขอบใจได้หลายที่
อืม
ที่พักรัฐในสไตล์ฮอดหนึ่งหมื่นซับเนาะพี่น้อง ขอบใจได้หลายเด้อ พอแล้วก็ดีใจกับอีเมเนาะเราบ่เคย
พอภูมิใจแล้วเออ
<laughs> ภูมิใจบ่
ไปหาอย่างแก่เลย
เออนางตายเป็นคนเก่ง
โอ้ย
นางตายคนเก่ง
<laughs>
อืม
ก็คลิป สะใภ้พ่อกับแม่เนาะพี่น้องสไตล์ก็บ่เคยจักเถื่อเนาะ คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบใจหลายๆที่ติดตามสไตล์เนาะ
อีกมันเอาไป
บ๊ายบายสบายดีคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง